สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ สร้างโดยวัดป่าเทพทรงธรรมนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ เหรียญนี้ปีพ.ศ. 2563 นะครับ ตอนนี้เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะครับผม เหรียญฉลองศาลาการประเรียนนะครับ เป็นไงเราลองไปดูด้านในกันเลยครับ ด้านในก็จะมีหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเหรียญสีทองนะครับผม เขียนว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ก็ ด้านหลังจะมีรูปหน้าเจ้าอาวาสอยู่นะครับผม สวยเลยครับผม ใครสนใจก็ไปหาเช่าได้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ